กำลังใจนะคะพี่หัวเวยสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ตุ๋ยนะคะพี่ตุ๋ยด้วยนะคะพี่กัญจนานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไปต่อนะคะผ่านเรื่องนี้ไปอายาก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่ไม่ทิ้งกันที่ยังมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณมากๆนะคะ เป็นยังคือไห้ <laughs> อายากัน นิดนึงนะคะนิดนึงก็เป็นกำลังใจนะคะการที่เรามีน้ำตาไม่ใช่ว่าแปลว่าเราท้อนะคะเราไม่ได้ท้อนะคะป้ายิ้มสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่รังสีค่ะนะคะนั่นแหละไอ้อะคือแบบมันซึ้งใจนะคะ FC ไม่แปลกใจว่าทำไมลุงพลถึงร้องไห้นะคะมันซึ้งใจที่ FC เป็นกำลังใจให้ไงคะ FC ค่ะนะคะ ค่ะพี่ข้าวเหนียวมูลสวัสดีนะคะสวัสดีพี่เคเคนะคะอ๋อเป็นอะไรน้องอาย่านะคะอาย่าซึ้งใจนะคะซึ้งใจ FC ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของอาย่านะคะเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊านะคะเพราะว่า ถ้าไม่มีป๊าป๊าอาย่าก็ไม่มีใครนะคะไม่มีใครที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะก็มีป๊าป๊าคนเดียวนะคะ เนาะโอเคนะคะ FC ขอบคุณมากๆนะคะเป็นอะไรสู้ๆวสันมานะคะบ่ไห้บ่ไห้บ่ไห้โอ้ย ผู้ได้ไห้ด้วยเนี่ย <laughs> จังใดสิมาไห้ให้ FC เบิ่งโอ้ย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 เศร้าเด้อเศร้าเด้อ อึบอึบอึบ อึบ <laughs> โอ้ยไอ้จังใดสิมาไห้ FC เบิ่งพอแล้วพอแล้ว มันซึ้งใจนะคะอาย่าอยากจะบอกว่าทำไมอาย่าถึงร้องไห้นะคะจากอิตาลีสวัสดีนะคะพี่สมัยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนะคะ อันไห้ย้อนว่าซึ้งใจ FC นะคะอาย่าก็ไม่เคยได้ไม่เคยแบบว่าคือแบบไม่เคยได้กำลังใจจากไหนตอนที่ตัวเองแบบว่าท้อๆอย่างนี้นะคะเพิ่งเคยเห็นแบบกำลังใจนะคะจาก FC ที่แบบว่า เคียงข้างนะคะเป็นกำลังใจให้ถึงแม้ว่าเราไม่เคยบายให้ฟังว่าเหตุผลอายาบ่ได้มาซุมือนะคะเหตุผลที่บ่ได้มาซุมือก็ย้อนนี่ล่ะค่ะย้อนครอบครัวนะคะย้อนนั่นป้าแล้วก็บ่สำบายอยู่นะคะน้องไคโตะก็ อยู่กับมาม่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านทุกคนเลยนะคะบักหนูผีมันก็คือเก่านะคะเว้าให้พ่อให้แม่คือเก่านะคะเว้าให้ลุงพลป้าแตนคือเก่านะคะ FC ค่ะบ่มีหยังหลายก่อนเก่านะคะล่าสุดมาบอกว่าเงิน YouTube ประสันว่านะคะเงิน YouTube ของอันคุณอันเสียช่อคุณอันอะไรนะคุณพ่อใหญ่ศรีนะคะคุณพ่อใหญ่ศรีนะคะหายพราวานะคะขอบคุณค่ะพี่ต้อมตักต้าค่ะนะคะตื้นตันค่ะตื้นตัน FC เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของอาย่าอาย่าตื้นตันนะคะผสมนะคะคุณพี่สุพรชัยนะคะพี่ตุ๊กขัดศรีค่ะนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่บุญล้อมนะคะพี่อ้อยแฟมิลี่ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าคิดมากน้องอายาค่ะบ่คิดมากดอกพ่ออายาน
เออ
พออายามาไลฟ์สดเห็นกำลังใจจาก FC นี่แหละค่ะคัน FC บ่ถามอายากับบ่อนบ่เว้าให้ฟังดอกแต่ว่าคัน
ไป ไปลุงพล มันแซ่บลุงพล
กะอธิบายนะคะกะอธิบายให้ FC บางคนที่บ่เข้าใจนะคะว่าอายาเสียไปไสเดี๋ยวกับพุบพุบโพโพว่ามันเต้านะคะ
<laughs> แซ่บปู่ปาริจิต
เนาะแม่ดุษณีสวัสดีนะคะสวัสดีแม่ดุษณีสปาชาแนลด้วยนะคะฝากช่องแม่ดุษณีสปาชาแนลนะคะก็เสียชออันยอดลดเงินก็หายสิว่า
เส หอมหอม
มันบ่ทันได้เข้าดอกเงิน YouTube นั่นน่ะเราไปเช็คมันเงินมันบ่เข้าเราเลยว่าเงินเสียบัดทีนี้เราไปตู้ผู้อื่นนะคะ
หวานนุ่มละมุน
เราไปตู้ผู้อื่นเด้แล้วเพราะว่า
เวลากินกาแฟเจ้าอื่นนี่แบบ
หลายๆคนนะคะแต่ก่อนแกเคยให้ยูทูบเบอร์นะคะที่อยู่ข้างกายลุงกับป้านะคะพี่ต้นนาคูณสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะน้องไก่โตก็กินแต่มือนะคะ
มันจะหวานแป๊ดอันนี้จะหวานแบบนุ่ม
แมนค่ะถูกต้องค่ะพี่ ACS ค่ะถ้ามันไม่พูดให้ป้ากับลุงมันไม่มีรายได้หรอกค่ะนะคะนะใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ JT นะคะขอบคุณค่ะพี่ปุณศรีคุณลุงสมศักดิ์สวัสดีค่ะคุณลุงสมศักดิ์หายไปนานเลยลุงละแอบดูหลานทุกวันที่ไลฟ์แต่ไม่แสดงตัวเป็นอย่างคือบอแสดงตัว <laughs> คุณลุงคะนะคะหักคือเก่าหักคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่มารินีสวัสดีนะคะนะแรกๆคือเป็นคนหูแท้ว่าสั่นมานะคะแมนนั่นละบัดที่นี่นะเงินเราเงินมันยังไม่เข้าเงิน YouTube นะคะ FC ค่ะเงิน YouTube ยังไม่เข้าอันนี้ขอเว้าต่อนะคะขอพูดต่อเรื่องพ่อใหญ่สีหาเหตุหน่อยนะคะ พูดแล้วปัญหาเหตุนะคะปัญหาเหตุไปว่ายูทูบเบอร์ เขาอาจจะแบบว่าเขาอาจจะลักเอาเงินเพิ่นหรือเปล่าพะนะว่าเพราะว่าเราเคยให้นะคะเคยให้คนนั้นคนนี้ทำระบบหลังบ้านให้นะคะทำระบบหลังบ้านให้กลัวนะคะกลัวเขาเอาแบบว่าแฮกข้อมูลนะคะพี่มารมารสีสวัสดีค่ะก็ฝากติดตามช่องพี่มารสีนางมารร้ายด้วยนะคะ จัดเต็มจัดเต็มทุกช็อตทุกเด็ดเด็ดทุกทั้งเด็ดเผ็ดมันฮานะ <laughs> เด็ดเผ็ดมันฮาเจ้าอย่าตดเด้อพี่มาราศี <laughs> หัวเราะทักน้ำตาขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่ยันนพลทุกกำลังใจพี่พริกหวานด้วยนะคะไม่ได้ทักทายใครอายาตกหล่นใครก็ขออภัยนะคะเดี๋ยวก็ทยอยทักนะคะพี่หนูเพลินสวัสดีนะคะหยอกเล่นหยอกเล่นเด้อพี่มาราศี <laughs> พี่บดุงสาขาพี่จิราวันนะคะ บัดที่นี่ ละว่าจังใดว่าสั่นว่า หาว่ายูทูบเบอร์พุ่นแล้วยูทูบเบอร์ที่เคยเห็นระบบหลังบ้านให้เขาลักเอาเงินพะนาวา FC แท้ที่ใดแท้ลูกชายมาอธิบายนะคะผีมาอธิบายให้ฟังบ่แมนเด้อว่าสั่นมานะคะแม่นกแลสวัสดีค่ะนะคะพระเอกมาแล้วคุณป้าชะรวยสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลุงสมศักดิ์มากๆนะคะพี่เวียงชัยนะคะขอบคุณค่ะนะคะทุกกำลังใจพี่ปุญญนุชพี่จตุพรด้วยนะคะขอบคุณพี่ตอมตักตานะ เงินเบิดยอดบ่ขึ้นเดี๋ยวกะ <laughs> แม่นคันถ้ามันบ่ครบ100เหรียญนะคะ FC ค่ะถ้าเหรียญไม่ครบ100เหรียญนะคะ FC บอกไว้เลยนะ YouTube เขาประจายเงินได้ค่ะ เขาต้องร่วมยอดไปนะคะ พี่วีรศักดิ์ชาแนลก็มาแล้วนะคะ พี่ปิ่นทวนฝากช่องพี่วีรศักดิ์ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสวัสดีทุกคนนะคะ น้องไข่โตนั่งอยู่นิ่งๆ อย่าตีงคิงดูเดี๋ยวมาม่าพาออกไปเดินเล่นนะลูกนะน้องไข่โตก็อยู่กับมาม่าสองคนนะคะ FC นะคะใครที่มาทีหลังนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นอาย่าบ่อยๆอาย่าก็เนื่องด้วยที่ว่าป๊าป๊าเข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เท่าไหร่นะคะ พี่สีเพนพี่วิภาวีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เงินมันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ FC ค่ะ มันไม่เขาบ่มีผู้ใดสิมาลักเอาเงินเฮาง่ายๆเด้ค่ะใน YouTube นี่นะคะ มันเป็นอีเมลของเรานะคะ มันเป็นอะไรล่ะ มันอยู่ในมือถือของเฮานี่ค่ะนะคะ อยู่ในเครื่องของเรานะคะ ไม่มีใครที่จะมาขโมยลักเอาของเราได้ง่าย ๆนะคะ นั่นละนะเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นพญสีหาเหตุอีหลีค่ะ พี่นกบินเดียวยายหนูสตอรี่นะคะสู้ๆพี่รุดดี้สวัสดีนะคะ พี่นงค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ พี่คำล่าก็มานะคะนะนั่นละค่ะ บอกไว้เลยเงินมันไม่ได้เสียไปไหนนะคะไม่ได้หายไปไสอีหลีนะคะ YouTube ที่อยู่ข้างกายเห็นไหมคะ นี่พอแกออกมาปุ๊บนะคะ แกก็คิดว่าเขาจะคิดไม่ซื่อคิดไม่ดีกับแก แมนบอย FC ขาพญสีหาเหตุเราคิดไปได้จังใดนะคะ บักงูผีบอกว่าเรากินบ่ได้นอนบ่หลับเงิน YouTube บ่เข้าว่าซั่นว่าเงิน YouTube ไม่เข้ากินไม่ได้นอนไม่หลับก็ย้อนว่าเขาบ่ทันได้ตัดยอดนะคะ YouTube เขาบ่ทันได้โอนให้มันเลยบ่เข้านะคะ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้หายไปไหนค่ะ เงินค่ะ มันอยู่ในนี้ค่ะ ขนาดของอาญานะคะทำมาเป็นเกือบจะเป็นปีแล้วนะคะข่อยบ่ทันได้เงินจักบาท <laughs> อยู่อันแล้ว YouTube อายาตอนนี้ก็ไม่เปิดสร้างรายได้นะคะ เห็นไหมคะทุกท่านทุกคนเข้ามามันมีโฆษณาไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าอายากำลังอยู่ช่วงปรับปรุงระบบหลังบ้านนะคะ อยู่ช่วงปรับปรุงระบบหลังบ้านแล้วมันต้องรอไปอีก 32 วันนะคะ ถึงจะกรอก AdSense เข้าไปถึงจะมีนะคะ ถึงจะมีโฆษณานะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เงินของอายาก็ยังอยู่ในนั้นนะคะ ไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้ เพราะว่าระบบหลังบ้านมันมีปัญหามันไม่เสร็จสมบูรณ์อายาก็เลยต้องเข้าไปแก้ไขนะคะ เงินสะสมมา7เดือน 8 เดือนนะคะ มันก็อยู่ตรงนั้นไม่มีใครจะมาขโมยเอาของเราได้นะคะ มันบ่แม่นขโมยอันบักท่านข้างทางเลยค่ะ FC ค่ะ มันเป็นระบบข้อมูลที่แบบว่ารัดกุมนะคะ รัดกุมสมมุติว่าอาญาจะให้คนที่อยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยนะคะ อย่างเชฟยันนะคะช่วยซอยให้เล่าเบื้องหลังบ้านให้จังเสีย เราก็เอาอีเมลให้เขา ถ้าเราไม่ยืนยันตัวตนของเราอยู่ตรงนี้ เขาก็ไม่สามารถเข้าระบบหลังบ้านเราได้นะคะ FC ค่ะไม่มีใครจะมาแฮ็กของเราไปได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเราป้องกันสองชั้นนะคะสองชั้นเลยนะคะ FC น้องไข่โตขึ้นมาให้ FC ดูหน่อยสิ น้องไคโตเป็นบ่าวแล้ว FC ค่ะนะคะ อีหลีอีหลีพี่ประดักค่ะ แล้วอายาได้ฟังบักหนูผีมื้อเช้านี่ พอแต่ฟังมันเว้าแล้วนี่ โอ้โหนะคะ ถูกต้องอยู่นะคะ ที่ YouTube ไม่ไปไหนหรอก ใช่ค่ะพี่พักจิราค่ะ เงินมันก็อยู่ในนั้นค่ะ ถึงเวลาถ้ามันเอาออกมาใช้ได้ มันก็สามารถเอามาใช้ได้ แต่ว่าถ้าเราเอาออกยังไม่ได้ มันก็สะสมอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่เสียไปไสนะคะ พี่สาย TPS สวัสดีนะคะ TSP TPS <laughs>